รายงานการผลิตสื่อการเรียนรู้ภาคเรียนที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชื่อสื่อการเรียนรู้บรรยากาศและเมฆชนิดต่างๆ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งบประมาณที่ใช้ไม่มี อุปกรณ์การผลิตสื่อ สติ๊กเกอร์ขาว ฟิวเจอร์บอร์ด กระดาษอัด กาวยาง กรรไกรคัตเตอร์ แม่เหล็ก เทปกาวย่น กาวลาเท็กซ์ กระดาษ เอ สี่ กระดาษเคลือบ เครื่องเคลือบความร้อน การใช้สื่อในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การดำเนินการจัดกิจกรรมให้นักเรียนใช้สื่อ การจัดการเรียนการสอนในเรื่องของชั้นบรรยากาศและเมฆ สื่อที่สำเร็จแล้วประกอบด้วย ส่วนที่หนึ่งคือส่วนที่ใช้ในเรื่องบรรยากาศ และส่วนที่สี่คือใช้ในเรื่องของเมฆ ส่วนที่สองเป็นส่วนที่ใช้ในเรื่องของบรรยากาศ และส่วนที่สามเป็นสื่อที่ใช้ในเรื่องของเมฆ นำไปใช้จัดการเรียนการสอนจริง ในห้องเรียนเพื่อประกอบการจัดการเรียนรู้